กข87อนาคตชาวนา พันธุ์ข้าวสร้างเศรษฐี สิ้นสุดการรอคอย กรมการข้าวรับรองพันธุ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำคลิปดีๆมีสาระมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกเช่นเคยนะครับสิ้นสุดการรอคอยกับพันธุ์ข้าวแห่งอนาคตนะครับคือพันธุ์ข้าวพื้นนุ่มกข87ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับกับมหากาพย์การรับรองพันธุ์ข้าวกข87ที่บ่าวโซดเคยลงคลิปก่อนๆไปแล้ว2คลิปนะครับสำหรับข้าวกข87กรมการข้าวประกาศรับรองข้าว พื้นนุ่มพันธุ์ใหม่กข87หวังกระตุ้นการส่งออกข้าวไทยสืบเนื่องมาจากนายประภัตร โพสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวในที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ว่าในปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การส่งออกโดยการเชิญโรงสีและผู้ที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วม กันกับผู้ปลูกข้าวโดยมีการกำหนดประเภทข้าวออกมา 5 ประเภทด้วยกัน คือ 1. ข้าวหอมมะลิ 2. ข้าวหอมไทย 3. ข้าวพื้นแข็ง 4. ข้าวพื้นนุ่ม 5. ข้าวเหนียวอย่างไรก็ตามยอมรับว่าในขณะนี้ราคาข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวมีราคาตกลงไปเป็นอย่างมาก เพราะปัจจุบันตลาดมีความต้องการข้าวพื้นนุ่มที่สูงขึ้นแต่ขณะเดียวกันพื้นที่ปลูกข้าวพื้นนุ่มในประเทศไทยนั้นกลับมีเพียงแค่ 300,000 ไร่โดยประมาณซึ่งถือว่าเป็นจำนวนน้อยทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ส่งผลให้ไม่สามารถนำไปแข่งขันสู้กับตลาดต่างประเทศได้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวจึงได้เริ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยการลดพื้นที่การปลูกข้าวแข็งลงและหันมาเพิ่มพื้นที่การปลูกข้าว พื้นนุ่ม มากขึ้น ตามที่ผู้ส่งออกต้องการกรมการข้าวมีการวิจัยข้าวพื้นนุ่มสายพันธุ์ใหม่คือข้าวพันธุ์กข87ที่มีการเริ่มทดสอบแล้วให้ผลเป็นที่น่าพอใจสามารถให้ผลผลิตได้มากถึง 1,200 กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียว มีความต้านทานโรคแมลงโดยได้ทำการทดสอบและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและขณะนี้กรมการข้าวได้ประกาศรับรองพันธุ์ข้าวพันธุ์กข87อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งคาดว่าพันธุ์ข้าวดังกล่าวจะมีส่วนช่วยกระตุ้นตัวเลขการส่งออกข้าวไทยให้มีปริมาณที่สูงขึ้นและแข่งขันกับตลาดเวียดนามได้ กลับมาทวงแชมป์การส่งออกข้าวอันดับหนึ่ง ของโลกได้นั่นเองนะครับ กรมการข้าวได้ประกาศรับรองพันธุ์ข้าวจำนวนสายพันธุ์ได้แก่ข้าวกข85กข87และข้าวเจ๊กชัยนาท4โดยแต่ละพันธุ์มีลักษณะเด่น แตกต่างกันไปสำหรับข้าวเจ้าพันธุ์กข85เป็นชนิดข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง เป็นข้าวชนิดแข็งผลผลิตเฉลี่ย826กิโลกรัมต่อไร่ลักษณะเมล็ดยาวเรียวท้องไข่น้อยคุณภาพสีดีค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลข้าวเจ้าพันธุ์กข87มีปริมาณ ผลผลิต734กิโลกรัมต่อไร่แต่มีศักยภาพสูงสุดที่ให้ผลผลิตได้ถึง 1,500 กิโลกรัมต่อไร่หุงสุกนุ่มไม่ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยกระโดดหลังขาวโรคขอบใบแห้งและโรคไหม้ สำหรับข้าวขาวเจ็กชัยนาท4ผลผลิต โดยเฉลี่ยสูงกว่าข้าวหอมมะลิเมล็ดข้าวมีความยาวมากเป็นข้าวไวต่อช่วงแสงมีท้องไข่น้อย สำหรับผู้อำนวยการกองเมล็ดพันธุ์ข้าวเปิดเผยว่านายประภัส โพธิ์สุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กองเมล็ดพันธุ์ข้าวกรมการข้าวดำเนินการประสานงานกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีการทดลองนำข้าวหอมมะลิไปทำการทดสอบผ่านรังสีไอออนระดับต่ำผลปรากฏว่าสามารถแตกเมล็ดพันธุ์ออกมาเป็นพันธุ์ใหม่ได้ โดยให้ผลผลิตมากถึง 1,500 กิโลกรัมต่อไร่ให้ความหอมที่มากขึ้นและสามารถปลูกได้ทั้งปี จึงเห็นสมควร ให้กรมการข้าวนำมาทดลองปลูกโดยในเบื้องต้น กองเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ดำเนินการประสานไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นการเบื้องต้นแล้วแต่ได้รับการแจ้งจากสถาบันดังกล่าวว่ายังไม่สามารถลงนามความร่วมมือ MOU กันได้ในขณะนี้เนื่องจากทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะขอดำเนินการทดสอบต่อไปอีกระยะหนึ่งจากนั้น เมื่อผลการทดสอบมีความแน่ชัดแล้วทางสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาลัยเชียงใหม่จะดำเนินการจัดส่งเมล็ดพันธุ์ให้แก่กรมการข้าวเพื่อเป็นตัวอย่างในการทดลองปลูกจำนวน 20 กิโลกรัม ทั้งนี้กรมการข้าวจะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยที่รอคอยกันอย่างยาวนานนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวกข87นะครับที่รอกรมการข้าวรับรองพันธุ์นะครับ ซึ่ง ได้ รับรองพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวแห่งอนาคตนะครับพันธุ์ข้าวสร้างเศรษฐีพันธุ์ข้าวกข87ที่พี่น้องชาวนารอคอยกันอย่างยาวนานนะครับ หากสนใจพันธุ์ข้าวก็อดใจรอนะครับรอกรมการข้าว ปรับปรุงนะครับและขยายพันธุ์และส่งไปตามศูนย์ เพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับในช่วงนี้ก็ยังไม่มีพันธุ์ข้าวที่จะออกสู่ท้องตลาดนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวกข87นะครับก็ต้องรอกรมการข้าวขยายพันธุ์และแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ไปให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งสำหรับข้าวพันธุ์ดีพันธุ์สร้างเศรษฐีที่ให้ผลผลิตสูงนะครับกับการส่งออกและทำข้าวขายของพี่น้องชาวนาไทยนะครับอนาคตอาจสดใสกับพันธุ์ข้าว พันธุ์ใหม่กข87นั่นเองนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาฝากก็อดใจรอนะครับสวัสดีครับ